สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีสมเด็จ พ่อปู่ศรีสุทโธ มาแนะนำ และก็มาให้ชมนะครับ ว่า สมเด็จรุ่นนี้ดูยังไง เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ จะมาแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ FC เพจบารมีศรีโทนคราชได้รับชมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สมเด็จรุ่นแรกก็ว่าได้นะครับ รุ่นที่ระลึก พิธีเปิดศาลหลักเมือง พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ สร้างปี สี่สิบสี่ นะครับผมรุ่นนี้สร้างปี สี่สิบสี่ ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พระประธาน ด้านหลังจะเป็นองค์พ่อปู่ ศรีสุโธอยู่ในซุ้มนะครับอยู่ในซุ้มนะครับ พิธีนะครับ รุ่นนี้ สร้างจาก ผงกระเบื้องนะครับผงกระเบื้อง ที่เป็นศาลหลังเก่านะครับ ก่อนที่จะมาบูรณะเป็นศาลหลังใหม่นะครับจัดสร้างเมื่อปี สี่สิบสี่ นะครับ วิธีสังเกตสังเกตพิมพ์ครับ พิมพ์ พิมพ์จะโค้งสวยงามนะครับวิธีวิธีดูนะครับ นะครับ ฐานชั้นแรก จะมีเส้นนะครับนี่ครับเป็นทุกองค์นะครับชั้นแรกนะครับ หลวงปู่จะเรียวสวยเนื้อจะออกขาวอมเทานะครับ นี่วิธีดูนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ สังเกตรอยปิ้นนะครับ รอยปิ้น นี่ครับรอยปิ้นของ ขอบนะครับ มีทุกองค์นะครับชัดเจน ตัวหนังสือกดลึกๆนะครับนี่ครับกดลึกๆนะครับ และมีตาปั๊มนะครับตาปั๊มจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างจะมีรอย ตัด เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่ครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะชัดอีกด้านหนึ่งจะ ไม่ค่อยเยอะนะครับด้านหนึ่งด้านนี้จะเยอะซ้ายมือเราจะเยอะนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับรุ่นนี้มีสองบล็อก บล็อกหน้าเหมือนกัน บล็อกหลัง ส่วนบล็อกหลัง จะมีสองบล็อก อีกบล็อกหนึ่ง คำว่าเมืองนี่จะขยับลงมาหน่อยนะครับขยับลงมาฝั่งนี้ตรงที่ปากกาผมชี้นะครับ แต่ทั้งสององค์ทั้งสองบล็อก แท้แน่นอนครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นดีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ สมเด็จพ่อปู่ศรีโธรุ่นแรกนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ เช่าหาได้ครับราคาก็ยังไม่แรง เกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะมากครับ โดยหลวงปู่ผางนะครับปู่ผางนะครับ ที่แน่ๆโอเคครับขอบคุณมากครับอย่าลืมยังไงก็ฝากติดตามช่องบารมีศรีโท ช่องสายล่อฟ้าแล้วก็เพจบารมีศรีโท นักราชด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ